มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า Lotto สองสามสี่ วันนี้เอาสูตรมหาอุตเล่มใหม่ปี หกห้า มาแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสถิติของเล่มที่ผ่านมาคือเล่มปัจจุบันและงวดแจกฟรี สิบหก พฤศจิกายนมาให้ดูด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะนำเลขที่ได้จากมหาอุตไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ แล้วก็ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปโอเค เดี๋ยวเราไปดูสูตรมหาอุตกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto สองสามสี่ นะคะ วันนี้แอดมินกลับมาอีกแล้วพร้อมหนังสือสูตรมหาอุตนะคะ เป็น เล่มของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกเล่มใหม่แล้วนะคะ เล่มเก่าเนี่ยจะใช้ได้ถึง สามสิบ ธันวาคม เล่มสีม่วงนี้คือเล่มเก่านะคะ ตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมจนถึง สามสิบ ธันวาคมนะคะ ส่วนเล่มใหม่เนี่ยจะใช้ได้ตั้งแต่งวด สิบเจ็ด มกราคมจนถึงงวด หนึ่ง กรกฎาคมเลยนะคะ ปี หกห้า เนอะ ใช้กันไปยาวๆครึ่งปีเลยนะคะ เล่มหนึ่งราคา หกสิบ บาทเท่านั้น เล่มค่อนข้างขายดีนะคะ เพราะว่าสถิติดีพอสมควรเลยนะคะ สิบสอง งวด แถมยังมีเลขกำลังวันให้ด้วยนะคะ ข้างในเป็นของผังเลขล็อกโสรถนะคะ เลขกำลังวันอันนี้ค่อนข้างจะใช้ได้ดีเลยนะคะ เข้าดีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของเล่มที่แล้วบวกกับเลขของ ผังเลขล็อกโสรถด้วยนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเทียบนะคะ ตัวผังเลขล็อกโสรถเนี่ย ทั้งเล่มเก่าและเล่มใหม่เนี่ย จะ จะ เป็นเลขที่เหมือนกันนะคะ ก็คืออย่างวันอาทิตย์เนี่ย คือทุกตัวก็เหมือนกัน แอดมินเทียบแล้วนะคะ โอเค เขาก็จะมีให้มาตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์เลยเนาะ มีทุกวันเนาะ ว่าหวยออกวันไหนเราก็มาดู แล้วก็เอาเลขไปเล่นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีละงวดนะคะ โอเค อ่ะ อันนี้เทียบเล่มเก่าเล่มใหม่นะคะ เล่มใหม่เดี๋ยวแอดมินจะเอามาเป็นแค่ดูของผังเลขล็อกโสรถนะคะ โอเค งวด สิบหก กรกฎาคมนะคะ ของสูตรมหาอุดนะคะ หวยออก เจ็ดสองห้า ข้างล่างออก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองห้า นะคะ มี สองห้า เนาะ แล้วก็ข้างล่างออก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองห้า เจ็ดศูนย์ อันนี้ให้ สอง ตัวบนเข้านะคะ ส่วนหวยเนี่ยออกวันศุกร์ เรามาดูกันดีกว่าวันศุกร์ให้เลขอะไรกัน โอเค วันศุกร์นะคะ เจ็ดสองห้า เนาะ โอ้ เข้านะเนี่ย เข้า สองห้า แล้วก็มี เจ็ดศูนย์ มีไหม เจ็ดศูนย์ ไม่มีแต่เข้า สองห้า ข้างบน อ๋อ มี ศูนย์เจ็ด มาให้นะคะ โอเค ต่อไปของงวด อืม หนึ่ง สิงหาคมนะคะ หวยออก สองหกหนึ่ง ข้างล่าง หกเก้า อ่า เข้า เก้า เด่นนะคะ แล้วก็ หกหนึ่ง มีไหม ไม่มีนะ หกเก้า ไม่มีเนาะ โอเค อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ก็เฉียดไปนิดเดียว โอเคค่ะ งวดนี้นะคะ หนึ่ง สิงหาคม หวยออกวันอาทิตย์ ไหนเรามาดูกันวันอาทิตย์เข้าไหม สองหกหนึ่ง กับ หกเก้า มีไหมเอ่ย อ่า มีหกเก้ามาด้วย ให้เข้าล่างนะคะ มหาอุดวันอาทิตย์เนาะ ต่อไปของงวด สิบหก สิงหาคมนะคะ หวยออก เจ็ดห้าศูนย์ กับ สองสาม เนาะ ให้เข้าวิ่ง สอง สองตัวล่าง สองสาม ก็มา เจ็ดห้าศูนย์ กับ สองสาม เนาะ หวยออกวันจันทร์ วันจันทร์มีไหมคะ ห้าศูนย์ มีด้วย สองสาม มีไหมคะ สองสาม ไม่มี อ่า เข้า สองตัวบน ห้าศูนย์ นะคะ ต่อไปงวด หนึ่ง กันยายนนะคะ หวยออก สี่เจ็ดห้า กับ เจ็ดเก้า เนาะ เข้าวิ่ง สี่ อีกแล้ว สี่เจ็ดห้า กับ เจ็ดเก้า เนาะ แต่งวดนี้ สองตัวไม่ ไม่มานะคะ สองตัวเด่นไม่มาเลยเนาะ เจ็ดห้า กับ เจ็ดเก้า ไม่เป็นไร เรามาดูวันพุธ หวยออกวันพุธ เจ็ดห้า กับ เจ็ดเก้า มีไหม นี่มี เจ็ดห้า อันนี้ก็เข้าอีกแล้วนะคะ ล็อกโสรถนะคะ เข้าดีเหลือเกินในสูตรมหาอุดนะคะ ใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเค ต่อไปงวด สิบหก กันยายนนะคะ หวยออก เก้าสามห้า กับ เก้าศูนย์ เข้าเด่นอีกแล้ว มีห้า มีเก้าเนาะ สามห้า ก็มา เก้าศูนย์ ก็มี งวดนี้เข้าทั้งบน เข้าทั้งล่าง สามตัวมีไหม อุ้ย อุ้ย นี่เข้าโต๊ด เก้าห้าสาม หวยออก เก้าสามห้า งวดนี้เข้าโต๊ด เข้าโต๊ดจ้ะ พ่อคุณแม่คุณเข้าโต๊ดนี่ เน้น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  มาเข้าโต๊ด เก้าห้าสาม นะคะ โอเค ไหนเรา นอกจากในสูตรสำเร็จแล้ว มาดูซิ กำลังวันเข้าไหม วันพฤหัส หวยออก เก้าสามห้า กับ เก้าศูนย์ นี่ไง สามห้า ก็มา นี่เห็นไหม โห นี่เข้าทั้งสูตรสำเร็จทั้งเลขกำลังวันเลยนะคะ สุดยอด สิบหก กันยานะคะ มหาอุด เจ๋งมาก เจ๋งมาก ต่อไปเรามาดูงวด หนึ่ง ตุลาคมกันนะคะ โอเค งวด หนึ่ง ตุลาคมเนาะ หวยออก หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กับ แปดสาม มีเลขเด่นหนึ่งมาให้เนาะ แล้วก็เข้าสองตัวบน หนึ่งเจ็ด มาอีกแล้ว โอ้ สองตัวบน หนึ่งเจ็ด ใช้ได้นะคะ ข้างบนเนาะ แล้วก็อันนี้หวยออกวันศุกร์ เจ็ดหนึ่ง กับ แปดสาม มีไหม อ่า มี เจ็ดหนึ่ง นะคะ มี เจ็ดหนึ่ง เนาะ แล้วก็ แปดสาม มีไหม แปดสามสามแปด ไม่มีนะคะ โอ้ ใช้ได้นะคะเนี่ย อืม ต่อไปงวด สิบหก ตุลาคมนะคะ หวยออก สามเจ็ดสอง กับ สามแปด เข้าวิ่ง สอง นะคะ สามเจ็ดสอง เจ็ดสอง สองเจ็ด ก็มา นี่ สองเจ็ด ก็มานะคะ โอเค แล้วก็หวยออกวันเสาร์เนาะ สามเจ็ดสอง เจ็ดสอง กับ สามแปด มี เจ็ดสอง ด้วย แล้วก็มี แปดสาม สามแปด ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ โอ้โห ใช้ได้เลย ต่อไปงวด หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ หวยออก ศูนย์ สาม เจ็ด กับ เก้า ห้า นะคะ ศูนย์ สาม เจ็ด กับ เก้า ห้า เลขเด่นไม่เข้า สองตัวเข้างงปะล่ะ เข้าสองตัวล่างนะคะ นี่เด็ดจริง เด็ดจริง โอเค อันนี้เข้าล่างเนาะ อันนี้หวยออกวันจันทร์ อ่ะ เรามาดูวันจันทร์นะคะ เฮ้ย ไม่ใช่ วันจันทร์ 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 สามเจ็ด กับ เก้าห้า มีไหมเอ่ย จึ๊ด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  อ่ะ อันนี้เพิ่งหลุดงวดแรก ไม่มีนะคะ งวดแรกเลยนะคะ อ๋อ โอเค ต่อไป ต่อไป แนนงวดแจกฟรีนะคะ สิบหก พฤศจิกายน งวดที่จะถึงแจกฟรีกันไปเลยนะคะ ให้เลขเด่น สาม หก เก้า นะคะ เลขเด่นสุดๆ สาม นะคะ มีสองตัวมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด โอเคนะคะ ตรงนี้แอดมินอยากให้ลูกค้าดูนะคะ เพราะว่าตรงนี้เข้าบ่อยเนาะ สองตัวเล่นง่าย เลขไม่เยอะด้วย แล้วก็สามตัวมีให้ ห้าสามหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง แปดสามห้า แปดหกห้า แปดเก้าห้า นะคะ แล้วก็อาจารย์มหาอุดบอกว่าให้ระวังเลขเบิ้ลด้วย คือ สามสาม หกหก และ เก้าเก้า นะคะ เอ๊ งวด สิบหก พฤศจิกายน งวดนี้หวยออกวันอะไรเอ่ย หวยออกวันอังคาร อ่ะ แล้วเรามาดูซิวันอังคาร เลขล็อกโสรถให้เลขอะไรกันมาบ้างเนาะ มี ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด และ เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ ก็ของมหาอุดนะคะ ส่วน งวดที่เหลือในเล่มนี้นะคะ มี หนึ่ง ธันวา สิบหก ธันวา และ สามสิบ ธันวา ทั้งหมด สาม งวดนะคะ เอ่อ ถ้าลูกค้าสนใจ ยังสั่งซื้อได้นะคะ แอดมินยังมีของอยู่ ถ้า สาม งวดเนี่ย เล่มละ หกสิบ บาท สาม งวดตกงวดละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้า ก็คือแบบคุ้มมากสำหรับได้เลขของมหาอุดไปงวดละ ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ยังมีเลขกำลังวันให้ด้วยเนาะ หรือว่าลูกค้าจะสั่ง เล่มใหม่ไปก็ได้นะคะ เล่มใหม่ก็ยังใช้ได้เนาะ โอเคก็ จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวมหาอุดสถิตินะคะ เล่มที่แล้วกับเล่มใหม่นะคะ ก็ลูกค้าสนใจสั่งซื้อได้ราคา หกสิบ บาทนะคะ ช่องทางเดิมเลยเนาะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต หรือ Facebook หรือ ไลน์ แอท lotto สองสามสี่ เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ